จะแรกเห็นในคลิปแล้วก็เลยมาเอ่ออืมอันบนนี้โมกอะไรไปเกี่ยวข่าวรับจ้างบ่บ่เขาได้จ้างเขาโ่จ้างมีแต่ไปหางุูจิโร่ในีเนาะเพราะได้อยู่บ่ช่วงเพราะได้อยู่มันมีคุยไรมัน สบ,บายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง MC เอฟซีเบิร์ตุกขานเนาะเพียงเนาะมันช่องสเวดว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศแม่เมอร์เอฟซียี่สคอยเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะคอยมากดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องในีทุกๆคลิปที่เข้ามาให้กำลังใจพี่น,อน,น้องเนาะฝากเมเนเจอร์พี่น้องเนะาะฝากมาเบิ่งมาชมเน,นาะแล้วก็แชร์ต่อๆไปแล้วก,ก็คนไลค์คนแชร์ก็ดีใจพี่น้องเนาะช่อมยูทูปมาคงว่าเป็นชายใจกันโดยนะพี่น้อง มืัอนี้ก็เข้ามาทางบ้านป่ากล้วยพี่น้องเมืองจำปพรพี่น้องเนาะเข้ามาถ่ายครอบครัวฮะมงสาวทองบ่าวสูงพี่น้องพี่เก่าพี่น้องเลยครบเพิ่นหลังจากที่ว่าทางผูญญ้ใหญ่ทางบอจอยให้เป็นสะพานบุญเนาะมุงนางคงนางขามยังให้เ,เรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเนาะบัดนี้น,นี่ก็นอนกันยังลมพัดอยู่เพิ่นวาน่าเนาะเอามาถ่ายให้ FP, ไอ้พีในเบิร์กในชมน่วกันเ้างบ่ได้เข้ามาทั้งนี้รนเตอรพี่น้องเนะาะบ่ได้เข้ามาทั้งนี้รนเตอรเดี๋ยวมาบัานนี้มีโอกาสจะได้เข้ามามาถ่ายพอมีพี่น้อง FC, ไอ้พี่ในเบิรงกพี่น้องเนาะ,นอ,ะอ่าเป็นการนันเป้นคือว่าการอยู่ปัจจุบันนี้ของอยูเบิร์กผ่อนยามเกี่ยวเขาอ่าเป็นยังอยู่เพื่อนอ่าอยู่มาวันนี้จะมาพผเ่พันอยู่พี่น้องคือว่านางสาว เงาอยอยู่แค่อันนี dunno, ้เราเพียงเรามาเพิ่งมาชมกันเอาสบายดีเด้อท่างบอชงสาทองสบายดีเราเป็นอะไรคือนั่งเจ้าเงาหอยอยู่แค่เดี๋ยวนี้ฮะนั่งพิงแดดบ่มันหนาวบอมันหนาวนั่งพิงแดดพี่น้องไงอ่ามันดมมันหนาวเนาะเราได้ไปเกี่ยวข้าวบ่ ผมมีคนจ้างบอกเข้าชุมเจ้าได้สัดมันมีบอกเออผมมีคนจ้างแถวนี้เนาะเขาเจ้าเกี่ยวชวนร้ายเขาเจ้าเกี่ยวเอาเองบอกเกี่ยวอะไรอ๋อจักตัดหันบอกอ๋อสมมติว่าคำว่าเขาคำว่าเขามีจักนี่เขาก็จ้างอยู่บอกขมมติว่าเขามีจักเขาไปตัดหาจ้างตัดนี่เออเจ้าบุคเตัดบอก กันว่าไปเหยนของหมูของเน่าจนเนี่ยไ่ได้ข้ามาทั้งนี้น้องมาโยเนาะไม่ได้ข้าิดว่าอยูันว่าไปหางเกียวเข่าวเกียวน้าเนาะข่าวับเจ้ารับจ้าง อวันนี้ไปอยู่เืมื่อนหาเท่าไรไปเพลื่อนหายหกชิพคดีเบิร์เด้อ

เฟินติตโตมไหมเฟิ่นว่านไรติดโตมาเนออนไม่ยพ่อะไรวะจอยเราเมียจะพุ่นเลยเราได้ลูก่องคนพ่อเจ้าแต่ไปเอาเมียอยู่บ้านอื่นได้ลูกเออนองคนนะแม่แต่พอเดียวกัน Ờ, để phần trồng khảo hãi Rồi, cái này là phần nhanh thao mà nó À, phần nhanh thao, phần nhanh thám khảo, phần đi vô đấy Mèn, mèn เนอะคำว่าเนี่ยอยากไล่เนาะอไแล้อนน้เออคำว่าเนี่ยอยากไล่นิมันอยากไล่ร้าย่าไล้วเนาะเออเอเไปนะเอน้องมาเออเฮงมาพ่อยูทูบเบอร์อีกานี่เนาะ เิ่นเคยเข้ามานีนะบอเข้ามาข่าวมาได้หรือข่าวเมีนบ่ผูทางดังกันวบาดีด้รคือเห็นรถกัลละกายเข้าบังกิหนึ่งังกิหนึ่งนี่คน ญาติพี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมเออครบบานเคยพ่อกันจักจักเถื่อนนี่เถื่อเดียวนี่แหละอันนี้ฮัก็มาเถื่อแหละเฮ็ดในคลิปแล้วก็เลยมาเออแต่บางอย่างบราเคยอันแบบว่ามาเด่นมาหัวน้ำกันจักเถื่อนเนาะ เ,เป็นอะไรคือโบมานั่งน้ำกันโดน,นฮะมานั่งล่มเด่นน้ำกันโดนเป็นยัง <laughs> ดีใจบ่ไอหน้องมาหาฮะเ,เออผู้ใดเป็นน้องผู้ใดผู้นั้นบ่โ <c oughs> อ้โอ้อยากคือกันอยู่ได้เนา <c oughs> ะ,อ,ะอยากคือกันอยู่ได้ฮะ เนเออสางชาทั้งแราก็รได้เจอกันเรเจอเ็เจอเรื่อยๆคงไปอืมนคับไปหากันอยู่อแต่ว่ามาได้อันคกบมีนน่่ยว อติดตามเบืงในะคลิปเนาะเดี๋ยวในร่มกันนะบ่หมือนในร่มกันนะบ่หมือนนี่ครับก,กับกับน้องโอ้คิดว่าอไเข้ามา่มไดกหามามเข้าแลขาไปุช เดินออกจากเมืองชนเพิ่นบอกกินขึ้นมาวัยแทะคือว่าทบฝนไปเช้าพอๆคือว่าสวนกับเฮาอยู่ว่าอยู่เมืองไหนวะนั่นแม่นอยู่ยจกนั่นสวนอยู่แถวบ้านธรรมปานี่มั้งเนาะคือว่าคือว่าคือว่าสวนกับเฮาอยู่ทาง มีแต <łość> ่บ่เวียงสีไปเฮือนบ่ยำเนอะให้เปิดมกับเบยกับนองเปิดเนอะไอนองเปินมาหาคิดน้องมาไปทงเฮือนบ่ยำกัน อะไ้เข้ามาทางนี้โดนเตะ,นเนนนะ,นะิม,ม,ม,าามตามาลอนะดอลพี่น้องเลยวันนี้มีโอกาสมีเวลาจะลงไปมาอ่ามาเยี่ยมมายามเบิ่งทางเงินครอบครัวไต่พอมาทางเขาเจ้าเขาจะเขาเจ้าจะเปิดเพลงนะพี่น้องมาทางนี้นะบางคลิปมันก็ชิลงหมดละนั่นแหละพี่น้องเลย ทางไปทางในเลย,ยเตียง่นอุ๊ยไปท้ายโตแล้วปบออ่ยำเลยอุอ๊ยยางมาแต่

อยู่ใหม่บอคือเหที่เนเห็นเหกหมาเมาาเมาบอเพราะว่าาีทาอย่างในบ้านนี้เนาะบ่ได้ไปเกี่ยวข่าวรับจ้างบเขาได้จ้างเขาจมีแต่ไปหางคูติโรยนเนาะเพราไรอยู่บ่ช่วงมันมีคุยรอ่ามันบ่คือช่วงนั่นเนาะเอ เต็มของจะไปขายแพชถ้าไม่ค่าถ้าไม่ค่าเขาเข้ามาเอาโบไม่ยังนำตรงมันกระบกักระบอกไ่ได้พายตรงโทรศัพท์บบเดียนเอาไว้สากโอ้ไปสากเบ็ดเป็นเสาเป็นยังเอาไปทางไหนจะคือบุหินเอาไปไปพุทธ ที่ใหญ่ไปอยู <k <k erm looking looking <k erm> <k yeah ่หุ <k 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 ่นอะบอกคือแบบนั้นได้อามีดินแล้วเอาไว้โอ้มามีมันอยู่แล้วก็เลยเอาไปไว้อ่าดูเลยๆเขาแนะนำในอยู่ในกินยังเห็ดคือเก่าบอกยังอยู่นี่เห็ดขี้กินอยู่นี่คือเก่ามดเข่าเปิดแล้วเอาไปกินอยู่ใช้แต่ละมือไปกินอยู่น้ำน้อง จเจ้าไปหายังมาเนี่ยไรย่างเงก็ไปเห็ดกินอยู่พุ่นบ่กโ,<ด>โอ้มีภายใน่ได้จะเข้ามาถ่ายเจ้าขานั่นโมโมีเลยบอกอืมโ,<ด>โมมีพี่น้องเยเนาะโมมีคนเข้ามาอันอ่าถ่ายนองยำตั้งแต่อ่านั่นก็เงียบเลยเราอะพี่น้องเนาะเขาน้ำม,มายังกระเบิดแบบนี้เนาะ ผู้เจ้าขเขา้ายามาบอกเลยเจ้าดินเขาบอกซ้อมเท้าบอกแล้วแต่ว่า<ด>บอกว่า,วามีมองไปกับจำเป็นในอยู่นี่คือเขา<ด>แต่น้ำมือนีนมี้แต่ห้าครึ่กิโลเนี่หนนนยหรอปะโอ้คืออะไรกบนำบมักินถึงเบ็ดถึงเบ็ด ใส่ตอนเว้นบอกใส่ไปกบกันบอกเขาใส่ตอนกลางคืนเออแบบใส่ตอนกลางคืนเดี๋ยเขาเจ้าดื่มกุไปกับไพคุจิรอนไปผู้เดียวบอกมาเชวนผู้ช่าไปน้ำบอกยาอะไรกับผู้ช่าตอนยาฮะเป็นอะไรคือยาฮะบวชันบอ ญาดบ่มีเงินแต่งเขาบ่<ด>เออ,อย่าแล้วตอนนั้นไล่โทรศัพท์ม่าอ,อยากเปล่ยนวิชาวเน่ตอนนั้นเนาะยังนอนอยู่เงื่อนน้อยอยังนอนนอนนอนอยู่นี่แหละว่าแต่ละมือนะเออ,อยังนอนอยู่นี่คือเกา่าวันนี้นมาเปลี่ยนเปลี่ยนทางขึ้นข่างนี้แต่กี้คืออยู่ทางนั้นเนาะ ไปแต่เช้า <ranch> พ <iser> <ENGLISH> <kä ia> <lly> ุ <developed Airbnb> ่ณบอกไปกุจิโรนโอ้ประมาณสิบโมงจักพันนำตุ่งห้องสามสิบห้าพันเอ่อยเดียวพี่น้องไงเนาะ ขึน้นเอาไว้ท่าไม่ค่านับข้างในบอจากตพันสามสามตพันดเบิ้งหานลายเด้๋บอสามสิบห้า 35. พันโอ้เต็มของหนักเดือบเนาะอืมสิ่ในสือน่ออันมันจะรอว่าย้ำเมื่อข่อะไะฉัน,นพี่น้องถึกประบสบช่วงเฮาสิเมื่อพอดีจะนับเรียบร้อยไนะด้เนาะมีตัวเมว<ด>เอ่อยู่บ่เออเพราะว่ามันไข่ในช่วง ด่โด้ขั่วก็คือจีเซ็บดิโด้ช่วงโกนๆนะมันบุยอยากไข่มันแบบมันพาว่าง่ายใช่ไมันเผาเขาแม่งกระเบิดแหลกคนวะเขากินนายไปเกี่ยวเขารับจ้างจจกเท้าขานั่นบ่ได้ไปบ่ได้ไปเจ๊เท้าบ่เขาบ่จ้างเนาะทางนี้เนาะเขาบ่จ้างอืมบ้านอื่นเขากับโบเขามาเอาบอกโอ้ยันว่าเป็นโดดเป็นยังบ้านอื่นเขามาหับมาเอา มาครับมาส่งนี่บ่มีเนะเาะบ่มมันเอาจากักฮะจักเจ้าเขาเพราชวนไลยเขาใช่จักตัดเลย,โ,ยโอ๋อโดยโดยโดย,โดย,โเ,ขยเขาบกหอยใส่คนชวนไลยเขามีแต่จักตัดหน้าไปห,หน้ามันเดรียเาานานะเกินห้างเงินมาแต่ใช้เห็ดเกลือนคืออะไรเห็ดเกลือนงามเทียนเห็ดง,ง,งานอยู่ใช่ โอ้เว็งานอยู่ไทยไปเห็นงานอยู่ไทยแล้วก็เลยอันได้มาเห็นเทื่อนี่น้องค์เนาะแล้วก็สิหลายปีนะเราก็จังได้สามีกันเนาะหลายปีนะพี่น้องเจ้าบุญอยากไปบ่อกรุงเทพฮะบุญอยากไปเป็นยังไงจังบุญอยากไปญาติโอ้แล้วสางว่าแทบบ่อยแบบ ย่านยังมันก็คือการครับอยู่บ้านเฮาอย่นะละไปเฮาก็ไปเห็ดจำหมดว่าเฮาไปถึงต้องหรือบ่ย่านยังได้บ่ยับเฮาไปแบบถึงต้องมีบัดมีเบอร์จะดีย่านบ่เออทำอยู่เล่เาเฮาหนิทำบามีผูแบบว่าเอาห้เจ้าไปเห็ดงานเห็ดยังนำสิไปอยู่บ่ทำอยู่ทำผู้เดียวดับบานทำมีมูน่ะไป เออเป็นคนโมคอยออกนอกพื้นที่พี่น้องเนาะเป็นคนอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในอันนี้แต่รัวคอยออกนอกพื้นที่เป็นก็เลยอันนั่นพี่น้องไงเนาะจางใด เราเป็นยังกะคนไปไปว้เขอนเอื้อยเตียงไปไปเอาไว้ไว้เขอนเอื้อยก่อนพอเข้าขน้ำก็กินน้ำเพลินเดียวนี่เนาะก็นนะเลยนะโมไดนะ้ไหะตื่นมาแต่้ำมือนี่ยไปหาขุดเตจิโร่นี่แหละอนนโอ้ตื่นมาแต่้ำมือหาขุดเตจิโรนะ่นีงงนะ่แหละที่เราไเนาะ เดียวมาโเห็นนั่นโเห็นเตียงคิดว่าะจะเอาไปใหญ่ไปอยู่บนใหม่เลยยังอยู่นี่อยู่เนาะ,ะคำโมมีบนอยู่อดีกับคำมาเพิ่นโบขายให้คนอื่นกะอาจชียังนั่นอยู่เนาะบยายามเนาะเพราะว่าทางนั่นเพิ่นกะชิบัใจรำบันไดล็อกพี่น,องงนอ้องเนาะแวบๆอ่าฮัมโมมีบนอยู่พอเป็นคนในหมู่บ้านอยู่แล้วไปอยู่ไป ถ้าว่าเคนขายตกเป็นของคนอื่นแล้เดี๋ยวบางครั้งบางทีเขาอ,อาจจาะนั่นแหละพี่น้องตกเป็นของคนอื่นแล้วอดีนคนร้นนายอดีนอยู่บ้านเนาะบอยยามเนาะชาวจะบอยยางมาฮะเห็น,นบบเพราะว่าคุณบริโภคไปใช้ได้เขาเจะบริโภคอ,อ,อ,อ่าจ้างเกี่ยวข่าวเกี่ยวน้าได้ ทางนี้นะมันบวคือทางบ้านเฮาบ้านเฮานี่ย่งางและเสียหาคนแบบนี้คนอยู่บ้านบืนๆบืนแบบตรงนีน you know. ้พี่น,น้องเอออยูยย่พุ่นแนะเขาว่าเจ้ายังถ่ายอยู่พุ่นเขาเร็วมากฮะถ่ายแล้วเลยเอเอ,เอมาหาทางน้องยำเพิน่นอ่าฮะ เงียบเงาเราว่ะเดี๋ยวนี้บ่มีไแเข้ามาหาเข้าหน้ากินกระเบิดแรงเราวะก็เลยต่อไปนี่จังหน่อยบัตรจิโร่ห่วงนี่ให้โบจ้างเขาคว่ำเสียหาได้หนิเนาะจะกินไปหาายังคำจิโร่เบิดนี่เพราะว่าช่วงนี้ยังพอสายจิโร่จิโร่อยู่ได้อีกแต่เดือนนี้แหละบิดเดือนนี้ไปหนึ่งเมน ตายมันย no. no. um. uh. si ังเนาะเขาก็ยาซื้อเนาะอลยเลยเลยมีแต่ว่าให้ทางบอยำนี่หาแนลใสให้คอยอันนี้ขโมมีแนวลใสคอยก้าเมื่อบ่ได้คือกันมีบ่แเนลใสถุงยางอ่าหาถุงยางใเด้วอ่าหาถุงยางใสให้ขโมมีถุงยางกัน เงินอยู่บ่สทำสิบห้าพันมาคุจิโร่แด้ว่อยมือนีเนาะทำขอยมาคุจิโร่แด้วบ่จอยมีบ่เงินไงนะฮะขึ้นห่างคาจิโรนะ่ทำสิบห้าพันเอามาให้ก่อนแต่พันนะทำสิบห้ามาเดี๋ยวไปชั่งหน่อยซื้อจิโร่ก่อน mọi năm dù này cả thông cho vào xương phù sao với chắc quá hả bự bằng nhau hả sao hả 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 บอกแล้วว่าเนาะเห็นเนาะมีถุงยางบอลเจ้าป่ะจอยคอยสิ่นเอ๊ะให่ใหญ่ก็ให้เรามัดเดี๋ยวก็ซิอนถุงนั่นนี่มันคอยยาบังคับโอเคโอเค พี่น้องเหรอพี่ได้กลับก่อนเด้อสบายำเด้อสบายดีครับพี่น้องเนาะเบ่งชมน้ำกันมาเห็นน้องเพิ่นคุดจิร่อแล้วก็เฮาก็ได้อันไายพ่อแม่พี่น้องอิจซีได้เบิ่งได้ชมน้ำกันคือเก่าพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้กับที่ดำลาไปก่อนถ้าว่าผิดพลาดกันใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเพราะว่าบ้านทางข้างพระเจ้าเป็นพรเปิดเพลงพี่น้องเนาะผิดพลาดต้องกราบขอโทษขออภัยหลายสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวอเว่าสบายดีพี่น้องเนาะ